อันแรกเลยต้องเอาตัวเองแล้วนะ
ครับ
นะฮะตื่นเช้ามา ยืดเข่าไม่ออกเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเรานอนงออยู่ ยืดไม่ได้
ครับ
ถ้านอนยืดอยู่
ครับ
งอไม่ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเอาสีชมพูของอาจารย์เข้าไปเลย
ครับ ครับ
ก็จะช่วยทำให้มันคลายได้
ครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าว่า และไอ้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ครับ
มันช่วยได้ไงคะ
ครับ สารสามตัวนี้คือสารตัวเจ้าปัญหาที่ทำลายกระดูก
อ่า
ทำให้เกิดการอักเสบนะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าลดสารสามตัวนี้ลงมา
อืม
เราก็เลยเอาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งผูกปรุงใหม่
อืม
ให้ไปทำหน้าที่กับเม็ดเลือดขาว ให้เขาหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงมานะครับ
อ่า อืม
แล้วก็มีการพิสูจน์นะครับอันอาสาสมัครก็คือให้เขาใช้สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น แล้ววัดเม็ดเลือดขาว หลังจากที่ใช้ไปสิบห้าวันนะครับ เราก็พบว่าไอสารสามตัวเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลงมาได้จริงๆแล้วลดมาอย่างสวยงามมากๆนะครับ
อย่างพอดี ฮะคือพออายุมากขึ้นมาเนี่ยครับเวลาเดินเหินมันจะมีเสียงประกอบปี sound effect นะครับอ่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บซึ่งเป็นทหารทีนี้ก็มีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เวลาเขาไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับ
นะครับเขาจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ครับ
เพราะคนอื่นไปเล่นไปอะไรกันนะไปสวนสนุกเนี่ยเขาไปไม่ได้เพราะเขาเป็นรูมาตอยด์
อืม ครับ
มันก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รูมาตอยด์ก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็เกิดขึ้นจากสาเหตุสามตัวนี้แหละนะครับเพราะอาการที่เรามีสารสามตัวนี้เยอะเกินไป
อืม
โอ้ มันกว้างมากนะฮะ
ค่ะ
ทางให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเยอะมากเลย
อืม
เพราะใครก็ตามที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมาได้ เราจัดการได้เลย
มันก็จะไม่แพ้แล้ว
คือต้อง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 เรียนด้วยความถ่อมตัวว่าเราไม่ได้ไปจัดการหรอก เราไปสร้างให้ร่างกายเขาจัดการเอง
อ่าแล้ว เอส แอล อี มันคืออะไรแล้วมันช่วยได้ไง
เอส แอลอีก็คืออาการแพ้ภูมิตัวเองที่หนักเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็สารสามตัวนี้อีกแล้ว
อีก
นะฮะ เพราะฉะนั้นเราเราอาจจะต้องใช้ให้มันนานหน่อยเพื่อให้เกิดมีการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
อ่า เราก็รู้แล้วเนี่ยไอ้คำว่าไขข้อเนี่ยมันมันเป็นปัญหาจริงๆจะเดินจะเหินจะทำอะไรต่างๆนอกจากไอ้เสียงที่มันเป็น เอ่อ sound effect ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายยังมี sound effect จากปากเราด้วยนะ เคยเห็นคนแก่นั่งคนแก่ยืนไหมคะมันจะต้อง อย่างเงี้ยนะครับมันต้องมี sound effect เกิดขึ้นด้วย ชีวิตมันจะมีความสุขได้อย่างไรคะ อย่างรุ่นน้องที่ มีอยู่เนี่ย เขาไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ยโอ้ยเขาไปเที่ยวกันสนุกสนานเธอนั่งเฝ้าเป้ค่ะแต่ทำเป็นคนดีนะคะอาค่ะใครจะไปเล่นอะไรก็เล่นนะคะเดี๋ยวเฝ้าให้ค่ะที่จริงไม่ใช่ไปไม่รอดค่ะเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องไขข้อแต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อเจอกับบิมปรากฏว่าตอนนี้เธอสนุกกับคุณได้แล้วค่ะสุขกายสบายใจขึ้นเมื่อได้อาหารเสริมที่มาจากผลิตภัณฑ์ในประเทศมาจากมังคุดมาจากงามาจากฝรั่งมาจากบัวบก ซึ่งเวลากินมันก็สบายใจ เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นเคมีที่จะแปลกปลอมเข้าร่างกายเลยแม้แต่น้อยนะคะ ลองเข้าไปในข้อมูล นะคะศึกษาดู แล้วเมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ อะไรก็ตามที่มันช่วยทำให้เราสุขภาพดีได้นะครับเราก็จงทำ อย่าไปทำเหมือนกับคนที่บอกว่าแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมไม่ใช่ค่ะ คนเราอย่างที่บอกเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกพฤติกรรมของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราเลือกในการที่จะดูแลตัวเราเองเราย่อมสุขภาพดีได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ